เริ่มกันที่อันดับสิบ หนูเป็นอาหารสุดฮิตของอเมริกาใต้ โดยเฉพาะประเทศยากจนอย่างเปรู ปารากวัยหนูคือแหล่งโปรตีนสำคัญที่เดียว และเป็นเมนูหลักๆของร้านอาหาร และภัตตาคารใหญ่ๆ โดยชาวปารากวัยต่างลิ้มลองเชื่อว่าการกินหนูจะช่วยให้ผิวกระชับมากขึ้น ผิวเนียนอีกต่างหากซึ่งหนูตัวใหญ่เขาจะมาย่างเป็นหนังกรอบหอมเสิร์ฟแบบแฮมเบอร์เกอร์เลยทีเดียว ส่วนหนูทารกตัวสีชมพูแดงแดง ก็จะหย่อนหนูเป็นๆลงท้องทันทีตามด้วยนมสดสักแก้ว หรือไม่ก็จะอร่อยแบบซีวิไลหน่อยก็จับลูกหนูใส่ในขนมปังหรือกล้วยหอมแล้วยัด ใส่ปากเคี้ยวกลุ้มเคี้ยวกลุ้มร้องจิตจิตเป็นอันอร่อยเหาะกันเลยทีเดียว อันดับเก้าสตูค้างคาวอาหารขึ้นชื่อของเวียดนาม ขายดิบขายดีแถมยังหรูและหายากมาก โดยเฉพาะเมืองหลวงไซงอนมันอยู่ในระดับภัตตาคารหรูเท่านั้น ซึ่งชาวเวียดนามเชื่อกันว่าเนื้อค้างคาวคือราชันแห่งเนื้อทั้งปวง การกินทำได้หลายวิธีเช่นทำซุป หรือนำมาสับเป็นชิ้นชิ้น เคี้ยวเป็นสตูหรือไม่ก็ใช้มีดคมคมตัดหัวค้างคาวทันทีจากนั้นก็รีดเลือดที่หยดจากร่างไร้หัวใส่แก้วเปล่าแล้วดื่มกินสดๆ ทันที อันดับแปดสตูเนื้อหมาดำพูดถึงเอเชียก็ต้อง เนื้อหมา กินกันทั้งเกาหลี เวียดนามไทยแต่ถ้าจะหาประเทศที่กินเนื้อหมาได้มีลีลาเด็ดอร่อยก็ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อนบ้านของเรานั้นเองเพราะพี่เพื่อนบ้านแกทำหลายเมนูมาก โดยเฉพาะเนื้อหมาดำว่ากันว่ามีรสอร่อยกว่าเนื้ออื่นๆ ทั้งปวงแถมนุ่มกว่าเนื้อหมาสีอื่นๆ ทำให้เวลานี้หมาดำชักจะหายจากถนนและบ้านเรือนของอินโดนีเซียไปแล้ว อันดับเจ็ดหัวแกะสดหรือต้มจากหลายประเทศรอบทะเล เมดิเตอร์เรเนียนเป็นเมนูที่คุ้นเคยอย่างยิ่งของชาวเมืองแถบนั้นว่ากันว่าหัวแกะถือว่าเป็น อาหารสุดยอดของแกะเมื่อถึงเทศกาลปีใหม่ของชาวยิวที่เรียกว่า รอชอาแชนาหัวแกะถูกนำมาเสิร์ฟพร้อมกับความหมายที่ว่า ใครก็ตามได้กินหัวแกะนั้นจะได้รับโชคดีในวันปีใหม่ที่จะมาถึงแต่ถ้า กินลูกในตาของลูกแกะเข้าไปย่อมโชคดีมากขึ้นไปอีก ส่วนรสชาติหลายๆคนให้ความเห็นว่า เค็มเหลือเกินพับผา อันดับหกขนมพายครีบแมวน้ำชาวนิวฟาวแลนด์กินพายที่มาจากครีบแมวน้ำนั้นถือว่า เป็นสิ่งวิเศษและต้องกินก็ได้ถ้ามีโอกาส และด้วยเหตุนี้ส่งผลให้แต่ละปีจะมีแมวน้ำมากมายมหาศาลต่างถูกจับตัวขึ้นมา ตัดครีบทั้งสองข้างจากนั้นก็ถิ่ม ลงเรือและปล่อยให้จมน้ำตายในทะเลไปอย่างน่าสมเพชที่สุด ในภัตตาคารใหญ่ๆหลายต่อหลายแห่งก็มีเมนูชนิดนี้เปิดขายทั้งแบบปกปิดและเปิดเผย เพราะนานาประเทศยังต่อต้านเมนูนี้อยู่ อันดับห้าสมองลิงแสนสนุกวิธีการทำและการกินก็ ง่ายก็เอาลิงอะไรก็ได้แล้วแต่มีให้ มาหนีบกับโต๊ะโดยมีส่วนหัวด้านบนโผล่ออกมา จากนั้นพ่อครัวก็ใช้วิชาบาเบอร์โกนขนส่วนบนของลิงออกจนเกลี้ยงเกลาจากนั้นก็ใช้สิ่วและค้อนเฉาะกะโหลกของลิงออกคล้ายกับกระเทาะมะพร้าวอ่อน และแล้วลูกค้าก็จะรีบตักกินสมองลิงอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปสมองลิงจะยุบและลดปริมาณอย่างรวดเร็ว แต่บางครั้งเขาก็เสิร์ฟสมองลิงแบบแช่แข็งไว้ด้วย เพื่อลดภาระสมองลิงหดตัวอย่างรวดเร็วอีกทางหนึ่ง อันดับสี่ปลาสองแผ่นดินเมนูนี้สามารถหากินได้จากประเทศจีนหรือไทยก็ได้ วิธีการทำต้องใช้ฝีมือหน่อยเริ่มจากนำมาเก่าขนาด สองกก มาขอดเกล็ดออกให้หมดแล้วนำมาล้าง ก่อนจะใช้ผ้าเย็นที่แช่เย็นจัดพันส่วนหัวจนถึงพุงปลา แล้วก็ใช้มีดบั้งตัวปลาตั้งแต่ส่วนหางขึ้นมาจนถึงกลางลำตัว ระหว่างนั้นตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปรอให้เดือดเต็มที่ แล้วก็นำหางปลาช่วงที่บั้งจุ่มลงไปทอดครึ่งตัว ซึ่งเป็นภาพทวาดเสียวมากเพราะปลาจะดิ้นตลอดเวลาด้วยความเจ็บปวด ต้องใช้คีมคีบที่หัวปลาเอาไว้ รอจนเนื้อปลาสุกเป็นสีเหลือง ก็ยกขึ้นนำมาวางบนจานแต่งด้วยเครื่อง ยกเสิร์ฟโดยครึ่งบนปลายังเป็นๆ อยู่อ้าปากพงาบพงาบครีบยังกระดิกได้ แต่ครึ่งล่างทอดจนสุกกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดและซอสเปรี้ยวโดยคนจีนเชื่อว่าการทานปลาสองแผ่นดินเป็นยาชูกำลัง ให้กินมากๆจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง อันดับสามอุ้งตีนหมีเป็นอาหารที่นักเปิบมหาภัยชอบมากและเป็นเมนูสุดโหด เพราะการตัดอุ้งตีนหมีนั้นไม่สามารถตัดขณะที่หมียังมีชีวิตได้ การฆ่าหมีเองก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะหนังหมีจะหนามากยากต่อการฆ่า ดังนั้นผู้ฆ่าจึงจับหมีถ่วงน้ำทั้งเป็น หมีส่งเสียงร้องดังโหยหวนเมื่อถูกตะขอเหล็ก เกี่ยวร่างออกจากกรงขังไม่กี่นาทีต่อมามันก็ตกอยู่ในความมืดมิด เมื่อถูกกระสอบสวมคลุมร่างนักท่องเที่ยวจะยืนมองวินาทีสุดท้ายของหมีควายโชคร้ายในถังเก็บน้ำใบเขื่อง ด้วยสายตาเฉยชาหลังจากร่างใหญ่ดิ้นพลาดพลาด อยู่เพียงครู่ทุกอย่างก็สงบลง เพชฌฆาตรีบลงมีดเลือดสดๆไหลทะลักจากคอหมีลงสู่ถ้วยขนาดย่อมเลือดในถ้วยถูกผสมด้วยเหล้าขาวแล้วเวียนกันดื่มหลังจากยืนดู การชำแหละอุ้งตีนหมีเสร็จสิ้นนักท่องเที่ยวจึงกลับไปที่โต๊ะ นั่งรออาหารจานเด็ดที่เชื่อว่าจะช่วยทำให้คนแข็งแกร่งในกามกรีธา ดุจเดียวกับความแข็งแรงของอุ้งตีนหมี อันดับสองซุปตัวอ่อนมนุษย์ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเพียงแต่รูปที่นำมาเป็นของจริงหรือเปล่าไม่รู้ เมนูนี้เป็นอาหารเฉพาะบางกลุ่มเท่านั้น มันมีขายอยู่ที่เฉินเซ่นประเทศจีนการกินตัวอ่อนของมนุษย์ หรือทารกที่เพิ่งคลอดนั้นเป็นความเชื่ออย่างลับๆ ว่าจะช่วยเพิ่มคุณค่าอาหารหลายอย่างในหมู่ชาวจีน นั้นก็คือทำให้ผิวสวยเนียน ร่างกายแข็งแรงต้านทานโรคและที่เชื่อกันมากก็คือช่วยบำรุงไตได้ดีสำหรับวิธีการทำก็ไม่ยากเท่าไหร่ แค่เอาเด็กทารกแรกคลอดหรือเด็กที่ตายจากการทำคลอด ยิ่งเป็นเด็กผู้ชายยิ่งดีเชื่อว่ามีคุณค่าทางอาหารสูง มาสับมาเคี่ยวเป็นซุปและใส่เนื้อหมูลงไปเป็นอันเสร็จ รสชาติเหมือนซุปสมุนไพร อย่างไรก็ตามการนำเด็กทารกมาทำตุนยาจีนเป็นอาหารที่ประเทศจีนนั้น ถือว่าผิดกฎหมายทำให้เมนูนี้ ต้องมีการสั่งเป็นพิเศษหรือไม่ก็แอบทำให้กับพวกที่อยากรับประทานอาหารแบบพิสดาร แบบอันดับหนึ่งเนื้อมนุษย์ที่ปาปัว นิวกินีและก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรา ที่ปาปัวนิวกินีเวลามีใครตายไม่ว่าจะเป็นญาติของตน หรือคนต่างเผ่าที่ตกอยู่ในครอบครองของตน เขาจะไม่นำศพไปฝังหรือเผา แต่จะนำศพไปไว้บนตะแกรงที่ยกพื้นสูงขนาดท่วมหัว ปล่อยให้ศพอยู่ในสภาพนั้นจนขึ้นอืด เกิดน้ำเหลืองเยิ้มไปทั้งตัวยิ่งดี แล้วก็จะเข้าป่าหาใบไม้ที่เป็นเครื่องเทศเอามาพับเป็นกระทงเล็กๆ เหมาะที่จะมีขนาดกินคำเดียว แล้วก็เชิญพรรคพวกเพื่อนฝูงให้มารวมกันอยู่ใต้ตะแกรงศพนั้น นำเอาไม้ปลายแหลมแทงศพให้เป็นรู ให้น้ำเหลืองไหลย้อยออกมา นำกระทงใบไม้ที่เตรียมไว้รองรับน้ำเหลืองนั้น พอได้มากดีแล้วก็ กินทั้งน้ำเหลืองและใบไม้ กินกันจนไม่มีน้ำเหลืองแล้วก็นำศพนี้ไปต้มซุปกับผักต่างๆ กินกันต่อไปแต่ถ้าจะกินมนุษย์ที่สะใจที่สุดต้องยกให้ชนเผ่า โดโบดูรัฐนิยมจับเหยื่อที่ล่ามาได้มา กินแบบเป็นๆ นั้นคือต้องทรมานเหยื่อจนใกล้จะตายแต่ไม่ให้ถึงตาย จากนั้นก็เจาะกะโหลกให้เป็นรูลึกๆ เสียก่อนแล้วค่อยสอดไม้เล็กๆ ที่มีปลายแบบชอนเข้าไปตักสมองออกมา กิน เหยื่อก็ดิ้นไปดิ้นมาดูแล้วน่ารักอย่างยิ่ง